สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซี ยายหลอนสาวอุบลคนเดชอุดมนะจ๊ะ สวัสดีครับหน่อย พาซิโนมาหนามาให้อาหารปลา บ่ได้หว่านอาหารมื้อนี้ ให้อาหารเป็นผักเนาะ ปลามันกินพืชเนาะจ้ะ ค่ะ เขามาชมสวนคือเก่าเนาะ ให้เบิ่งหมากพริกปลอดสารพี่น้อง หมากพริกแบบธรรมศาสตร์ ปลูกธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ ดอกน้อยมันก็พอได้เก็บ
มาลีนอ ยาดีโบโซ
หน่อกล้วยเฮาจ้ะ ซื้อมาหน่อละ 30 กะออกหน่อได้สามหน่อ สี่หน่อ สามสี่หน่อ สี่ห้าหน่อ ห้าหน่อพุ้นล่ะพี่น้อง หน่อเพิ่น ส่ำนี่ก็ถือว่าก็ได้กำไรแล้วเนาะ
ต้นเล่นงานแล้ว
ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ถัดกันมานี่ก็บักถั่วจ้ะพี่น้อง สิได้เอาน้ำส้มควันไม้มาฉีดอยู่เด้อ ถั่วกินไป เก็บไปสองสามเทื่อแล้วเนาะจ้ะ แบ่งกัน ผู้อยู่ไกลกันแบ่งอยู่เนาะจ้ะ สิเอาไปตำแล้วมื้อเช้านี่ หน่วยหลายอยู่ บ่ใหญ่ ทันใหญ่ปานใด มาเก็บมาหน่วยมันพอตำเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้อง นี่ขี้ดินก็มี ดกอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง พอได้เก็บตำอยู่จ้ะ ไข่อุบ่ปลูกอยู่เนาะ บ่ เฮาบ่ตำ เฮาก็กินกับป่นกับแจ่วปลาร้าไปซั่นเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ หน่วยดกดก เก็บไปหลายรอบแล้วเด้ ได้แบ่งเพื่อนบ้านเพิ่นตำแล้วนะ อยู่ไกลนี่ก็เก็บให้เพิ่น แบ่งเพิ่นไปตำนะ สิได้กินหลายรุ่นอยู่เนาะจ้ะ มันเป็นอิหยังดาวเรืองจ้ะพี่น้อง นี่หน่วยเหลืองๆ ใบก็พอใบ เฮาบ่เฮ็ดได้ใส่ บ่ได้ฉีดยา มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่บ่เป็นหยัง ว่าแต่เขาเป็นหน่วยให้ได้กินเนาะ นี่ตัวใหม่
ยายอ่ะ นี่
กิน กิน
ยายกินอ่ะ
ล้างหรือยัง
ล้างแล้ว
ล้างที่ไหน
ล้างในกะละมัง
นี่จ้ะพี่น้อง
หวานไหม
หวานมาก
โอ้โห
พี่โต้ถือถั่วฝักยาวให้ยายหน่อย ถือไว้
ถือก็ถือ
ยายจะเก็บ เก็บมาหยอดผักบุ้งจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งแก้ว หยอดงามๆ จะไปกินกับตำบักถั่วนี่แหละจ้ะ
โอ้ย ยายกินเองเลย
เอาไปไว้ในกะละมังก็ได้ลูก เก็บให้มันแตกนะพี่น้อง ต้นนี้ก็กำลังขยายใหม่ ถั่ว อันนี้ อันงัวกินจ้ะพี่น้อง งัวไผดอก หลุดมากินเนาะ มันกะโป่งใหม่ นี่มันกำลังแตก จักแม่นบักม่วงหยัง ยอดสีแดง ไปลูกปะ ย่าง
ย่างไม่ได้
ฝรั่งกิมจู
ฝรั่งกิมขี้
พีนัทบัตเตอร์นี่จ้ะพี่น้อง จากช่องฐานิตพอเพียง ฐานิตแม่บ้านพอเพียงเนาะ หมากพริก หมากพริก กล้วย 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 นี่ ตัวนี้ก็อัน หน่อกล้วยก็ออกแซ่บคือกันจ้ะ ม่วงน้ำดอกไม้สีทอง กำลังแตกยอด งัวเขามากินคือหวานล่ะพี่น้อง กำลังแตกยอด ต้นนี้ ต้นนี้ต้นหนึ่ง กำลังแตกยอดคือกันเนาะ มีแต่งัวแต่ควายเขามากิน อันนี้ก็ทุเรียนจ้ะพี่น้อง สิรอดอยู่บ่จักพี่น้อง ว่าได้บังแดดให้ซ้ำ มาทางพี้ก็สิเป็นผักอีตู่ เบี้ยผักอีตู่กับเบี้ยบักแข้ง หว่านไว้มื้อเดียวกันเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้บักพร้าว อันนี้ก็บักม่วง กล้วยก็ออกหน่อคือกันนั่นจ้ะ ทางพุ้นก็สิเป็นข่าจ้ะพี่น้อง พุ้นปลา สิพาย่างไปเบิ่งปลาทางพุ้น มันกินใบไม้ ข้อยเอาผักผงชูรสมาโยนลง มันกินดีๆ จ้ะพี่น้อง พามาเบิ่งก่อน ยอดบักอันนี้ อันนี้ยอดผักติ้วปลูกใหม่ เด็ดยอดเพิ่นเนาะจ้ะ แต่กำลังแตก ผักอีตู่กำลังติด เอาเบี้ยมาปลูก ลกเบี้ยมาปลูก กำลังงาม สารพัดอันนี้ กล้วยนี่มันด่างพี่น้อง ใบด่าง กล้วยด่าง อันนี้อันนั้น แนวใส่ต้มไก่เด้อจ้ะ นี่ นี่น้อยๆ นี่ นี่เม็ดหนึ่งสอง มันได้ในมาสองใน เอามันหยอดไว้
คืออะไรยาย
ผักใส่ต้มไก่
ผักใส่ต้มไก่
อันนี้สมุนไพรสู้แดดนะจ๊ะ เบี้ยบักนาว กินแล้วก็บีบไว้นะจ๊ะ สิพาย่างไปเบิ่งปลา นี่ผักบุ้งแก้วกำลังเป็น ขยายไว้ นี่กำลังเป็นแซวอยู่ สิเก็บเอาตัวนี้นำ หามาถือ นี่ผักบุ้งตัวนี้ให้แม่แน่ลูก
ฮะ
ถือให้แม่ ถือถาแม่แน่ ฝากพี่โหนถือไว้ สิเก็บตัวนี้ เก็บไปกินกับตำอันนั้น ตำบักถั่วมื้อเช้านี่แหละจ้ะพี่น้อง
มาดูถือให้
โอ้ ยอดงาม ยอดงามแฮงบักซิโนว่ะ โอ้ ตัวนี้อวบแฮงพี่น้อง
โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย
ยอดอวบมาก
ตรงนี้ก็ยอดอวบ ลาก อย่าแต่ลาก
จ้ะพี่น้องอาหารถือไว้ มากำใส่โซ่พี่น้องเนี่ย นี่จ้ะพี่น้องอาหารเสาร์มื้อนี้ก็สิไปกินตำบักถั่วปิ้งไก่ไว้แหละ
ยาย
ไปพาพี่น้องไปเบิ่งปลาปะลูกปะ ยอดชะอมจ้ะพี่น้อง นี่บอนซิโนปลูกบอน ติดอยู่ ชะอมชะอม ปลูกง่ายอยู่คนนี้ อันนี้ก็เบี้ยหมากว่านเอง พาไปแอบเบิ่งอันป่า นี่ทางผีก็สิเป็นอัน ผักเปติดแล้วจ้ะ
อุ้ยยายปูนาใหญ่
จับมาเลยลูก
ได้แล้ว
เห็นผักสีนะจ๊ะผักสีหอมกับผักสีลาวด้วยจ้ะนะ ถ้าผมก็สิเป็นกล้วยก็ออกนอแซวแล้วก็เขียวงามอยู่หัวสิงไข่ตะไคร่แล้วจ้ะนะ นี่จ้ะ นี่ก็ออกนอสู่เงา ตะไคร่จ้ะพี่น้อง จ้ะ ตะไคร่ก็งามๆอยู่รอบจ้ะ พาไปแอบเบิ่งอันป่าเนาะจ้ะเนาะ
ได้
นั่นพี่น้องนะ
อาลีดาไม่ว่ารอด้วย
ญาติกันกินผักพี่น้องนะ
มาเลยนะ
อย่าปากครับอย่าปากปลามันสิหนี มันกินผัก เงียบเงียบเงียบอยู่
ยายพา ยลอน ยาย พาผู้ชมไปดู
นู่นทุกคนก็มีด้วยจ้ะ
พาผู้ชมไปดูในคุกที่โน่น
พอไปถือมาเลยไปถือมาให้ท่านผู้ชมดูเลย
โอ้ยมาดูกับที่โน่นเร็ว ยาย
แย่งกันกินผักเนาะ
ยายรอน ยายรอน
ดูไปเอามาเลย ไปเอามาไปถือคู่มา เอามาเด้อไปถือมาอยู่ไหนล่ะ มันจะกินผักผงชูรสที่พิมพ์ลง พูดนะคุณก็ยุ่มย่ำยุ่มย่ำอยู่ ตอดกินผัก ประหยัดอันนั้นหัวอาหารอยู่เด้เนาะจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งมันก็กินจ้ะจ้ะ ผักบุ้งนี่ก็ห้อยเฮาปาดให้ปลา ปลูกไว้ในคูสา เฮาก็ปาดโยนลงให้ปลาเฮานี่ นี่ผักผงชูรสเอามาแต่บ้าน แต่ว่าเฮาก็ปลูกไว้แถวนี้หลายอยู่ จ้ะ ปลาในสาเฮา รอบๆ พื้นที่เนาะจ้ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนด้วยจ้ะที่เข้ามารับชม นี่เฮาเอาขี้งัวมาใส่เหง้าไผ่ ไผ่กิมซุง อันนี้สิเป็นไผ่ซางมนเด้อจ้ะ ปลูกไว้ในคูสา ทางนี้ไผ่ซางมนสองกอ กิมซุงสามเป็นห้า ฝั่งทางพุ้นก็สาม แต่เป็นไผ่ซางมนทั้งหมด ไผ่ซางมนเฮาก็ห้ากอ แล้วก็อันไผ่กิมซุงก็สอง เป็นเจ็ด มีไผ่ซางมนอีกกอหนึ่ง แต่พี่น้องกำลังใบเขียวงาม เอาขี้งัวใส่ห่วยๆ จ้ะพี่น้อง เฮาก็ปลูกไม้เศรษฐกิจไว้ในคูสา ไปดูปลา ปลูกสัก อันนี้เขาเกิดเองเขาเนาะ ต้นอะหล่าง สัก อันนี้สิเป็นกฐินเทพา นี่จ้ะ ผักตบ เอามาใส่ไว้ แต่ให้มันขยายออก เอาไว้ถ้าให้ปลากิน แล้วก็เอาขึ้นมาใส่เหง้าไม้เนาะ เก็บความชุ่มชื้น หรือว่าเป็นปุ๋ยก็ได้เนาะจ้ะ คันมีหลาย ปลาเขาดึงกินอันผักผงชูรสนั่นจ้ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำนี้เด้อจ้ะ ปลาคนยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำ พี่น้อง กินผักแซ่บอยู่ ไปเฮ็ดกับข้าวกินก่อนจ้ะ ปิ้งไก่ไว้ก็สิไปตำบักถั่วเนาะจ้ะ กินกับผักบุ้ง ผักบุ้งแก้ว เป็นผักเคียงเนาะ แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง ข้อยพาหลานเขาเมือบ้านก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปต่อไปจ้า พระเจ้าอวยพรจ้ะ สวัสดีจ้า โอ้ โทษ